ขอนอบน้อม แด่องค์สมเด็จสัมมา สัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ กราบคารวะ คุณงามความดีของพ่อครู สมณะพระคุณเจ้า และท่านที่บำเพ็ญคุณงามความดีตั้งแต่อดีตจนถึง ปัจจุบัน เจริญธรรมสำนึกดี มีใจไร้ทุกข์พี่น้องผู้ใฝ่หาความ ผาสุก ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านสู่รายการธรรมะพาพ้นทุกข์ ทาง หมอเขียวทีวี สื่อสารเพื่อการพึ่งตนและ ช่วยคนให้พ้นทุกข์ ถ่ายทอดสดจากอาคารดอยฟ้าพุทธสถาน ภูผาฟ้าน้ำ บ้านแม่เล่าตำบลป่าแปะอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ เวลาประมาณ ห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของทุกวัน วันนี้วันจันทร์ที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ น่าเป็นค่ายสุขภาพดีวิถีธรรมออนไลน์ครั้งที่แปด วันที่เก้าของค่าย จัดกันระหว่างวันที่ เจ็ด มีนาคมถึง สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมูลนิธิโดยมูลนิธิแพทย์วิถีธรรมแห่งประเทศไทยและ จิตอาสาแพทย์วิถีธรรมทั่วโลกนะสานพลังกัน นะ ท่านใดสนใจเนื้อหาสาระก็ติดตามกันได้เลยนะ อุณหภูมิเช้านี้ที่ภูผาฟ้าน้ำ สิบห้า องศาเซลเซียสนะ เมื่อวัน สิบสาม วันนี้ สิบห้า นะเริ่มเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วนะ สิบห้า องศาเซลเซียสแล้วนะ ฤดูร้อนภูผาฟ้าน้ำ สิบห้า องศาเซลเซียส นะ แต่กลางวันก็ขึ้นไปประมาณ สามสิบ นะหน่อยๆนะเห็นว่าทาง กรุงเทพก็ สี่สิบ เลยนะ สี่สิบ หน่อยๆเลย โอ้โห หนักเหมือนกันนะ อย่างนี้เป็นต้น นะ อ้าวก็ว่ากันไปนะเราก็ปรับตัวเข้ากับอุณหภูมิท่านใดอยู่ตรงไหนตรงไหนก็ปรับตัวเข้าเอาให้เหมาะสม นะ เอาละ เรา มาเรียนพระไตรปิฎกกันต่อไปนะ เรียนพระไตรปิฎกเรียนชาดกกันต่อไปมีอะไรบ้างนะมีพระไตรปิฎกมีชาดกอะไรให้เราได้ เรียนรู้ ช่วงนี้จะเน้นย้ำเรื่องของศีลนะ เน้นย้ำเรื่องของศีลว่าพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์นี่ท่านเน้นว่าศีลมีคุณค่ามีประโยชน์ มากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะ ท่านก็เน้นว่าศีลนี่แหละมีคุณค่าประโยชน์ที่สุด ต่อชีวิต เรา เป็นหลักเลยต่อชีวิตเราและผู้อื่น เพราะว่าจริงๆพอเราได้นี่ก็จะเป็นที่พึ่งของผู้อื่น นะจะเป็นพลังเหนี่ยวนำให้ผู้อื่นเป็นตาม นะเพราะฉะนั้น เป็นประโยชน์สูงสุด เป็นประโยชน์สุขสูงสุดต่อตนเองต่อผู้อื่น ไม่มีวิบากร้ายเลยมีแต่วิบากดี และก็ไม่มีใจที่เดือดร้อน นะมีแต่ใจที่ไม่เดือดร้อน นะใจนี่ไม่เดือดร้อนเลยอวิปปิสารไม่เดือดเนื้อร้อนใจ ใจไม่มีความเดือดร้อนไม่มีวิบากร้าย มีแต่วิบากดี นะทำให้เกิดเหตุการณ์ ที่ดีทำให้เกิดร่างกายที่ดี นะร่างกายก็แข็งแรงเหตุการณ์ก็ดี อย่างนี้เป็นต้น นะ และยังมีพลังไปดันโรคดันเรื่องร้ายเก่าให้เบาบางได้ด้วย นะ ไอ้ที่พลาดทำมาแล้วก็ยังไปดันให้เบาบางได้ด้วย นี่คือสุดยอดของศีล นะ ก็มีพี่น้องถามอาจารย์ว่าอ้าวแล้วเรื่องของศีลเนี่ย การคิดแบบกิเลสคิดแบบพุทธะ คิดพูดทำแบบกิเลสกับแบบพุทธะเนี่ย เอ๊ะแล้วมันจะ รู้ได้ไงว่าเราหลุดพ้นนะ มันจะหลุดกันตอนไหนอย่างไรนะ รู้ว่าหลุดพ้นก็ง่ายๆพระพุทธเจ้าก็ตรัส ความหลุดพ้นก็ต้องหลุดพ้นด้วยปัญญา ปัญญาเปรียบเทียบสองกลุ่มเท่านั้นนะ อาการลิงคะ มันมีความต่างกันยังไงอาการทางใจ อาการทางกาย อาการทางเหตุการณ์ จิตใจเป็นยังไง ต่างกันยังไงลิงคะความต่าง ร่างกายต่างกันยังไงระหว่าง มีศีลกับไม่มีศีล นะคิดแบบพุทธะกับคิดแบบกิเลส คิดพูดทำแบบพุทธะกับแบบกิเลส นะเหตุการณ์ต่างกันยังไง เหตุการณ์ดีไม่ดีต่างกันยังไงนะอย่างนี้เป็นต้น มันมีความต่างทั้งนั้นแหละ นะถ้าเราสามารถเปรียบเทียบความต่างได้ แล้วก็พบว่าอะไรดีกว่า แล้วก็เลือกเอาสิ่งที่ดีกว่าอย่างเต็มใจ เลือกตัดสิ่งที่ แย่กว่า แย่กว่าอย่างเต็มใจ ยินดีเต็มใจพอใจที่จะตัดตัวที่แย่กว่า ยินดีเต็มใจพอใจ ที่จะเอาตัวที่ดีกว่า สภาพที่ดีกว่า ดีกว่าเป็นประโยชน์กว่าผาสุกกว่า มันก็เปรียบเทียบด้วยปัญญาอยู่เท่านี้จริงๆในโลกมีแค่นี้การบรรลุธรรมมีอยู่เท่านี้ เปรียบเทียบความต่างเท่านั้นเองนะอาการลิงคะ เท่านี้แหละ มีอาการทางใจ อาการทางกายอาการทางเหตุการณ์ อยู่เท่านี้แหละแล้วก็เปรียบเทียบว่าอะไรดีกว่าอะไร การคิดพูดทำแบบพุทธะ กับแบบกิเลส อะไรมันดีกว่ากันต่างกันยังไง ต่างกันด้วยปัญญาอันยิ่งที่เห็นสภาวะ ว่ามันต่างกัน ต่างกันแล้วเอาก็เป็นปัญญาเปรียบเทียบแล้วเป็นนักวิทยาศาสตร์ <coughs> คอทรายเปรียบเทียบสองกลุ่ม นะเป็นการวิจัยกึ่งทดลองละเปรียบเทียบสองกลุ่มละเปรียบเทียบสองกลุ่มแล้วก็เห็นความต่างแล้วก็เลือกเอากลุ่มที่ดีกว่าก็จบ กลุ่มไหนดีกว่าเอาที่ดีกว่า ดีกว่าสุขกว่าเป็นประโยชน์กว่าประเสริฐกว่า ก็ เอาแบบนั้น <coughs> ตั้งแต่ใจใจที่เดือดร้อนไม่เดือดร้อน ใจอะไรเดือดร้อนไม่เดือดร้อนใจอะไรกังวลไม่กังวล นะ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะ ก็ตรวจสอบไป นะ อย่างเงี้ยเป็นต้น ใจอะไรผาสุกไม่ผาสุก ใจอะไรมีเงื่อนไขให้ใจเป็นทุกข์อะไรไม่มีเงื่อนไขที่ทำให้ใจเป็นทุกข์ อย่างนี้เป็นต้นนะใจก็เปรียบเทียบดูสภาพในใจ นะใจเข้มแข็งใจอ่อนแอใจหวั่นไหวไม่หวั่นไหว นะ อะไรมันเป็นสภาพต่าง นะ ระหว่างมีศีลกับไม่มีศีล พุทธะกับกิเลสต่างกันยังไงต่างกันยังไง จิตใจต่างกันยังไง สภาพจิต นะ ร่างกายต่างกันยังไง เหตุการณ์ต่างกันยังไง เวลาคุดคิดพูดทำแบบพุทธะกับแบบกิเลสถูกศีลกับผิดศีล ก็จะมีความแตกต่างกัน นะ ถูกศีลถูกพุทธะก็พ้นทุกข์ ก็ดีกว่า นะจิตวิญญาณไม่มีทุกข์เลย นะพฤติกรรมใหม่มีแต่ร่างกายที่แข็งแรงมีแต่เหตุการณ์ดีไม่มีวิบากร้าย นะส่วนกิเลสจิตวิญญาณเป็นทุกข์ มีเงื่อนไขที่ทำให้ใจเป็นทุกข์ จิตวิญญาณเป็นทุกข์ได้ตลอดเวลา นะร่างกายก็เจ็บป่วย มันก็มีเรื่องร้าย มีวิบากร้าย เราก็เปรียบเทียบมันชัดเจน เปรียบเทียบด้วยการปฏิบัติดูก็เห็นแล้ว นะปฏิบัติดูว่าเออ มีศีลกับไม่มีศีล นะเราก็เปรียบเทียบอ้าวตอนไม่มีศีลมันเป็นยังไงเพิ่มศีลขึ้นไปแล้วต่างกันยังไง เอากลับมา ผิดศีลอีกมันเป็นยังไงกลับมาคิดแบบกิเลสอีกเป็นยังไงเอาเราคิดแบบพุทธะเป็นยังไงโยกกลับไปกลับมาก็ได้ โยกดูเลยกลับไปกลับมาเลยโอ้ มันก็เห็นผลชัดเลย เห็นผลชัดเลยระหว่าง พุทธะกับกิเลสมันต่างกันยังไง นะโยกกลับไปกลับมาก็ได้ นะเปรียบเทียบดูเลยเปรียบเทียบปุ๊บก็หมดสงสัยละ นะอะไรดีกว่าก็เอานั้นนะอย่างนี้เป็นต้น ก็เป็นนักวิทยาศาสตร์เปรียบเทียบ สองกลุ่ม เท่านี้ วิมุตติญาณทัศนะ รู้แจ้งเห็นจริงในความหลุดพ้น จะรู้ว่าเราหลุดพ้นก็เปรียบเทียบสองกลุ่มเท่านี้แหละ อาการลิงคะนิมิตมันมีเครื่องหมายให้รู้ มีเครื่องหมายให้รู้ มีเครื่องหมายหรือมีสัญลักษณ์หรือมีสภาพให้เราได้เรียนรู้ อุเทศก็คำสอน คำสอนของ ผู้รู้ คำสอนของสัตบุรุษ นะ